เนี่ยแหละครับ
ครับ
ถ้าได้อันนี้นี่มันจะ ราคาจะดี
ครับเจ้าสวนจะอยู่ได้
แม่นครับ
แล้วก็คิด จะทำอย่างที่อาจารย์ทวินสั่งสอนมา
อาจารย์เปิ้ลเปิ้ลบอกให้อย่างห้องครับ
อ่าหนึ่ง ลุงมาดูนี่แกจะมีเครื่องเครื่องอัน พอห้องตัดไกตัด
ตัด อ่าแล้วก็ตัดตัดแต่งกิ่ง
สมมติว่าอย่างนี้นะสามกิ่งแม่ทีนะฮะแกบอกว่าให้มันมีซ่องไฟซ่อง
ครับ เออเออให้มาเออห่างอ่อยหน่อยเออ
ตัดเอาแค่อัน ตัดเอาแค่อัน คือมันห่างอย่างนี้ครับแล้วมันจะแกะลูกใหญ่
ครับ
ผลสุดท้ายมามันเป็นอย่างนี้แท้
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าตัดแต่งช่อ
ครับตัดแต่ก็
ตัดแต่งช่อซึ่งพี่บอยเนี่ยตัดแต่งทรงพุ่มตัดแต่งกิ่งใบไปละ
ครับ
ครับตัวนี้พอมันออกดอกเนาะพอมันออกดอกก็มาตัดแต่งช่อคือมันมีความห่างเพื่อที่จะให้มันได้ลูกใหญ่ๆมากขึ้น
ท่านดูนั้น
แม่น
รับบ่ไหวเลยผมว่าแต่มันหน่วยใหญ่มันมันคุ้ม
ใช่ครับ
สี่ต้นอย่างอันนั้นนะฮะจะเต้าสองต้นนี่มันห่างมันต่างกันเลยครับ
โอ้ น้ำหนักก็ดีกว่า
<laughs> แน่นอนครับนั่น
เออ เนาะมันก็จะเป็นเรื่องที่ที่ถ้ามีการ ตัดแต่งทรงพุ่มตัดแต่งกิ่งนะครับ
นี่นะครับ มันนักเขาก็ตัดเอาพุ่นจริงพี่เองยังประเดี๋ยวนี้ผมผมหูละว่าผมจะทำอย่างไร
ครับ
แต่เดี๋ยวถ้าผมขึ้นปูนผมจะตัดเพ
อืมเออขึ้นไหวกันเรือออนมาแถวนี้มาขึ้น
เออผมมีตะไคร้ผมมีเลย
อ๋ออ๋อ
เอาอันนี้พ่อปู่นี่เขาตะไคร้ปอมโตมานี่
เออ ครับ
มันกลางทรงพวกมันก็จะบสูงแล้ว
ครับ
มันจะพอดีครับ
ครับโอ้เนาะถ้ามีการตัดแต่งทรงพุ่มคืออันนี้อันนี้ก่อนอันนี้ แต่แต่แล้วนี่มันอายุตั้งแต่เนี่ยลำไย
ลำไยเนี่ย
ไอ้บอยเนี่ย
บาบายังบ่ถึงสิบปีเลยครับ
ต้นเนี่ยมาถึงสิบปีเนาะเออถ้าต้นสิบปีนี่ก็แสดงว่ามัน พอมีบางตังไหนตาละปูนี่ต้นมันสามสิบปีแก่แล้วแก่เท่าเนาะ
มันแก่ แล้วมันมางามนะครับมันพองามอย่างอี้มันมันคล้ายๆอย่างว่าคนคนแก่แล้วเขายังมันกินเนาะมันก็กินได้
ครับ ครับ
แต่หน่วยมันจะผสมบูรณ์อย่างนี้มันจะเป็นพวงอย่างนี้ครับจะบยาว
ครับ ครับ
ความเป็นจริงมาถ้าถ้ามันเป็นปุ๊บแล้วก็ สั้นขนาดนี้นะครับมันมีแล้วถ้ามันสั้นเมื่อกี้นะแตกกันหมดแล้วครับ
อ่า อ๋อ
ผมมาได้แล้วครับ ถ้ามันทีแล้วมันออกอย่างอย่างอย่างที่ผม
ครับ
กี้นะอันนี้คือ คือเรายืดช่อ
ครับ
ให้มันยาว
อ๋อเรียกว่ายืดช่อ
ครับมันจะมี คนห้องว่ามันมีวิชาการของหมู่การเกษตรนี่เนาะ
ครับ
หมอนั้นแนะนำหมอนี้แนะนำเขาก็ เสาะสตางค์มาซื้ออยู่โคบตัน
ซื้อ
ว่าอย่างนี้ใหญ่แล้วว่า
อ๋อ
มันจะงามอย่างนั้น
อ๋อครับ
ลองผิดลองถูกนะครับ
ครับ
อันนี้คือผมลองจะเด็ด
อืม
เนาะหนึ่งคือยี่ห้อจะเด็ดที่มันโฆษณาใน YouTube สองพันไม่ทิพย์
ครับ
สามคีเลน
ครับ
คีเลนของอาจารย์แม่โจ้นะที่พวกเนี่ยผมผมลองไว้สามสามเจ้า
ครับ
สรุปแล้วบัดเดียวนี้ มันบาเกี่ยวกับตัวนั้นนักหนาคือมันเกี่ยวกับที่เขาแต่ง
อ่า
แต่งต้นแล้วก็บำรุง คือมัน คือมันสมบูรณ์คือมันดี
ใช่ครับ
แล้วเขาใช้ตัวนี้เสริม
ครับ
มันก็ดีครับ
ครับเนาะ
เนาะอันนี้นี่นี่เป็นอย่างนี้ครับ
ครับ คือสรุปว่าวันนี้มามาแอวบ้านไอ้บอยนะครับสวนลำไยที่แม่โจ้นะครับซึ่งไอ้บอยเนี่ยได้มีการทดสอบนะครับแนวคิดการตัดแต่งทรงพุ่มคือทรงพุ่มมัน เตี้ยลงนะครับมันจะได้เวลาขึ้นมาลำไยหรือว่าไปเยี่ยอย่างกับมันเนี่ยมันก็จะได้ จัดการง่ายนะครับนอกจากนั้นตัดแต่งทรงพุ่มให้มันเตี้ยลงแล้วตัดแต่งใบตัดแต่งกิ่งให้มีความโปร่งโล่งนะครับเพราะว่าถ้าเราทำแบบนี้ปั๊บเนี่ยแสงแดดมันจะกระทบใบลำไยเนี่ยแทบจะทุกๆใบพอมันแสงแดดมันกระทบถึงทุกใบปั๊บเนี่ย การ การสร้างพลังงานนะครับสร้างดอกสร้างสร้างช่อสร้างผลเนี่ยมันก็จะได้เต็มที่กับกำลังมันนะครับต่อมาอันสุดท้ายปีล่าสุดนี่ตัดแต่งช่อ นะครับช่อคือช่อเนี่ยมันมีความห่างพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยพอช่อมันมีความห่างปั๊บเนี่ย พร้อมกับที่พลังงานของต้นลำไยเฮาเนี่ยมัน มีพลังงานเต็มที่ถ้าเป็นแบตกับแบตสี่ขีดห้าขีดเต็มแม็ก พอเวลามันออกลูกออกหน่วยมานะครับมันก็ลูกใหญ่เต้าขนาดนี้นะครับซึ่งจะเห็นว่าปุ๊กเนี่ยนะครับปุ๊กเนี่ยกับถ้า เอาไว้แหมสักปลายเดือนเนี่ยแหมสักสิบห้าวันเนี่ยลูกจะใหญ่เท่าเท่าเหรียญบาทเอ้ยไม่ใช่เหรียญบาทเหรียญสิบบาทนะครับพอมันได้เท่าเหรียญสิบบาทปั๊บเนี่ย มันก็กลายเป็นเกรด สอง เอ เนาะ
ครับสองเอครับ
อ่าสองเอ พอ สอง เอ นักๆเนี่ยราคา สอง เอ เนี่ยมันดีกว่าราคา A นะครับมันก็เป็นเงินเป็นทองให้กับพี่น้องหมู่เฮาเจ้าสวนลำไยดังนั้นก็แปลว่าอย่างไรยืนยันมั่นใจว่า วิธีการแบบนี้นี่ ดีแน่นอน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยกมือครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แน่นอนครับ
แน่นอนครับไอ้บอยเยะ
ผมเอาคอเป็นประกันเลย
อ่าสุดยอดพี่บอยพี่บอยสุดยอดครับสุดยอดครับ